ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้แอดมินกับพา FC มาบ้านพ่อไหวนะคะ ได้ข่าวว่าพ่อเพิ่นเสียเนาะ ก็มาแสดงความเสียใจนำพ่อไหวเนาะค่ะ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิเข้าไปพูดจากับพ่อไหวนะคะ มื้อนี้เนาะ ค่ะ กะบ้านเลขที่ของพ่อไหวอยู่ 621/4 นะคะ 621/4 เนาะค่ะ ค่ะ FC ผู้อยู่ใกล้ก็มางานของเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ก็เข้าไปสอบถามพ่อไหวนะคะ เพิ่นก็อยู่ในอุดรนะคะ ในตัวอุดรเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พ่อไหวครับ สวัสดีครับ โอ้
สวัสดี FC ทุกท่านครับ
มื้อนี้ก็มาแสดงความเสียใจนำพ่อไหวเนาะค่ะ FC เพิ่นก็ทักทายเข้ามาหลายคนอยู่ค่ะ คือว่าอันคุณพ่อเพิ่นเสียบ่ค่ะ พ่อไหว
คุณพ่อเมื่อนั้นก็ไปนอนอยู่บ้านเบิกทรัพย์
ค่ะ
ในคืนนั้นก็ลูกหลานเขาก็ไลน์ไปบอก ก็บ่ได้เบิ่งไลน์เขา บัดยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็เลยได้ไปเบิ่งไลน์ ไลน์กลุ่ม
ครับ
ก็เลยได้ยินได้ข่าวว่าคุณพ่อเพิ่นเสียตั้งแต่ตี 1:40 ของวันที่ 26 วันที่ 25 วันที่ 26 ยามตี 1:40 นะ มันก็เป็นยามมื้อเช้าพอดี
ครับผม
ก็เป็นเวลาที่เพิ่นหมดลมหายใจ ตื่นยามมื้อเช้าแล้วก็เลยบอกทางทีมงานก็เลยว่าสิกลับมาทำภารกิจอันที่เป็นน่าเสียใจของพ่อไสวครั้งแรกเนาะครับเนาะ ก็บ่แม่นครั้งแรก แต่ว่าก็หลายครั้งอยู่ดอก แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่
ครับผม
ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ ครั้งที่ยิ่งใหญ่อันที่สอง
ค่ะ
ครั้งแรกก็คือเป็นแม่ผู้เสียไป
ครับ
ครั้งนี้ก็คือเป็นพ่อ ร่มโพธิ์ร่มไทรของเฮา
ค่ะ
เพิ่นก็ได้สูญเสียไป เฮาก็ต้องทำหน้าที่ของลูกให้สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
สิ่งใดที่ว่าสิสมบูรณ์ เฮาก็ต้องคิดว่าให้สมบูรณ์ที่สุด ต้องพยายามมาเป็น ให้ว่าเป็นหลักแทนน้องๆ นุ่งๆ ลูกหลาน
ค่ะ
ก็เสียใจหลายอยู่
ครับผม
ก็เสียใจก็ต้องทำใจ เพราะว่าทุกคนก็ต้องถึงเวลาแล้วก็ต้องไปคือกันหมด บ่มีผู้ใดสิอยู่ค้ำฟ้าได้ สิฮอดคิวทางใดก่อนเท่านั้น
ค่ะ
ผู้ใดสิมีคิวทางใดก็รอคิวกันไป แต่ละคนละคน ถึงคิวก็ต้องไปกันเบิด บ่มีผู้ใดห้ามผู้ใดได้
ครับผม
อันนี้เป็นของธรรมชาติ เฮาก็ต้องทำใจเผื่อเอาไว้ ทุกคนก็สิไปทางเดียวกัน มีที่ไปคือที่ทางเดียวกัน
คือระยะนี้คือบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะ
ระยะนี้ก็สิได้หยุดเฮ็ดคลิปไปประมาณจัก 3-4 มื้อ
ค่ะ
ตัวสิเสร็จแล้วก็คงสิเป็นวันอาทิตย์ หรือสิวันจันทร์พุ้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าสิเฮ็ดให้จบทีเดียวเลย
FC ก็สามารถโทรหาพ่อไหวได้เนาะ
มา มาได้อยู่เด้เนาะค่ะเนาะ
มาได้ มาได้ FC คันอยากมาก็มาได้ครับ
บอกพิกัดแหน่ค่ะพ่อไหว
มาจังหวัดอุดรธานี ซอยประชาสันติ เข้ามาแล้วก็จับพิกัดคือวัดธรรมเสนาพัฒนารามนะครับเด้อ
ครับ
ข้างวัดธรรมเสนาสิมีซอย 1 ซอย 2 ซอย 3 หลังสุดท้ายหมู่อยู่ติดทุ่งนา
ในเมืองก็มีทุ่งนานะครับ
ในเมืองก็มีทุ่งนาคือกัน บ่ว่าแต่ในเมือง ตัวในเมืองแท้ๆก็เคยเป็นทุ่งนามาก่อน
ครับ
เดี๋ยวนี้ ตัวแถวๆนี้บ่เป็นทุ่งนาในสมัยก่อนนี่เป็นป่าเป็นโคก
ครับ
เป็นดงไพร เป็นดงยางแล้วนะ ดงยางสมัยก่อนก็ดงยาง วัดดงยาง
ครับ
มีแต่ต้นยางต้นใหญ่ๆ ป่าไผ่เบิด
หรือจะโทรหาพ่อก็ได้เนาะ
โทรหาพ่อก็ได้ คือเบอร์โทรก็ตามที่ขึ้นแต่ละช่องแหละ
เบอร์ใดค่ะ บอกใหม่โลดค่ะ
081
ครับ
024 5335 ตามเบอร์ที่ขึ้นในช่องของพ่อไสวพารวยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือก็ขอขอบบุญขอบคุณทีมงานของเบิกทรัพย์นาคี โอปอพารวย แล้วยังก็ช่องหนึ่งลืมไป
นาคี
นาคีพารวยครับ
ครับ
ที่มาทำข่าวมื้อนี้ก็เฮาก็เป็นทีมงานเดียวกันมาตลอดครับ เคยไปเคยมาได้อาศัยทีมงานสองช่องนี้แหละครับ คือโอปอพารวย เบิกทรัพย์นาคี อุดหนุนมาตลอด สู้บุญสู้มาตลอด
ครับ
ค่ะ บัดนี้อัน
เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเด้พ่อ
เพิ่งมาเป็นครั้งแรก
เพิ่งมาเป็นครั้งแรก บ่เคยมาจักเทื่อ
เออ
ค่ะ บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
621 บ่ค่ะ
621/4
ค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้มาได้เนาะค่ะ ค่ะ
ก็มาได้ มาเฮาก็มาแวะมานั่นได้ เยี่ยมเยียนกันได้
ครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ เชิญด้านในเลยครับ ก็คือ ก่อนสิมานี่เนาะ
ค่ะ
พ่อไสวก็เคยฝันตอนนั้นนอนอยู่บ้านเบิกทรัพย์นาคี
ครับ
ฝันตอนที่ไอ้ชิดเพิ่นสิไปแต่งงาน บอกว่า มาเว้าให้ฟังเลย คล้ายๆว่าไอ้สิทธิ์มาเว้าให้ฟัง มาเอิ้นมาบอก แต่ว่าเบิ่งแล้ว ก็คือไอ้สิทธิ์นั่นล่ะผู้สิไปแต่งงานน่ะเพิ่นบอกเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกไว้ 584
พ่อไหวฝัน
ฝัน
584
584 เห็นเป็นตัวเลยเด้อ 584 นี่
ครับ
บอกว่าคือคล้ายๆว่าเห็นเป็นตัวขึ้นมาเลย แต่ว่าสิแม่นบ่แม่นเฮาก็บ่ฮู้จัก
ครับ
ค่ะ
เฮาอาจสิละเมอไปเองบ่ หรือคิดไปเองบ่ หรือจั่งใดก็บ่ฮู้ อันนี้ก็ฝากไว้
เอาแล้วพ่อเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับ
พ่อเพิ่นอายุ 89 ปี อายุจริงของเพิ่น 89 ปี
89 ปี
แต่ช่วงหนึ่งเพิ่นไปลดอายุ จะไปนอก
โอ้
ลดอายุไปนอก
ครับ
เพราะว่าเพิ่นอายุ 50 เพิ่นบ่เอามา 50 ปี ก็ต้องลดลงมาให้เหลือ 50 ได้ 40 กว่าปี
ค่ะ
คนอายุ 40 45 ปี เพิ่นลดอายุลงมา 5 ปี เดี๋ยวนี้อายุได้ตามบัตรประชาชนของเพิ่นคือ 84 ปี
84 แต่อายุจริงๆ ก็คือ 89
89 อายุจริงๆ คือ 89 อายุในบัตรประชาชนคือ 84 ปี ซึ่งก็มาบ่คิดบ่ฝันว่ามันสิมาตรงกับทะเบียนรถเจ้าของ
ฮะ เออ ใช่ มันเป็นทะเบียนรถพ่อนะครับ 84
บัดนี้มาตรงกับความฝันเจ้าของคือ 584 อีก
เอ้า เออ
ก็ว่างงๆ เอาบ่คิดเด้ ละบัดมาตรงกับของอันอายุของคุณพ่อ 84
84 89 มีหมดเลยนะพ่อ
89 อยู่นี่หมดเลยนะ
เออ ทะเบียนรถพ่อนะครับ 9584
เออ เมื่อวานนี่ไปติดต่อพ่อแปะ เพิ่นดำเนินการเรื่องแล่นของต่างๆ มาให้
ครับ
เพิ่นให้เบอร์โทรมา 584 เลขท้ายของเพิ่น เอางงคือกัน เอามันคือตรงกันแท้ว่าซั่นดอก ก็ซับไปซับมา เอ๊ะ มันคือตรงกับความฝันเจ้าของ ตรงกับความฝันเจ้าของ ตรงกับทะเบียนรถเจ้าของอีก เบอร์โทรของเพิ่นอยู่นี่เนาะ
ครับ
สิเจ้าสิให้เบิ่งว่าปฏิว่าอุปโลกน์ขึ้นมาบอกว่าจะครับเนาะ
ครับ
บ่ได้อุปโลกน์นะครับเด้อ เป็นเรื่องจริง 958 584
ครับ
ของพ่อแปะ
ต่อไปพ่อต้องอยู่คนเดียวเลยครับนี่
ก็คงสิเป็นอยู่ผู้เดียว เพราะว่าลูกหลานเขาก็สิกลับไปเบิดเนาะ
ครับ ลูกเมียก็
ลูกเมียก็บ่มี ลูกเมียทุกข์ครับ
โสด
โสด โสด โสดเนาะ
โสดครับ โสด โสด
ค่ะ
หลังคาก็รั่วเลยนะพ่อ
หลังคาก็รั่ว มีแต่สิหักลงหมดนั่นแหละ
ผุหมดแล้วครับ
ตามอายุของมัน
ครับ เอา
ไม่ว่าคนหรือ
ตั้งแต่มาอยู่ที่แรก
แต่มาอยู่ที่แรก
บ้านคนจักหลัง
โอ้ ร้านอันนี้หลังแรกเหรอครับแม่
นี่ บ่แม่นนั่นเด้ 584 เบอร์โทรเลขท้ายเพิ่น
มีแม่กับเพิ่นเนี่ย
เอ้า เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย คล้ายๆ กับทะเบียนรถเขา ทะเบียนรถพอดี
584
ค่ะ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อไหวค่ะเคยไปนำกันเนาะ
584 เออ เคยเดินทางเฮาทีมงานเดียวกัน
เคยไปนำกันบ่พ่อบัดนี้
จะทิ้งกันก็ไม่ได้
ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียน ก็ขอบคุณ ขอบคุณทางช่องทั้งสองช่องเบิกทรัพย์นาคีโอปอพารวย
ค่ะ
ที่มีน้ำจิตน้ำใจมาเยี่ยมเยียนถึงบ้าน
ค่ะคือว่าช่วงนี้แจ้งข่าว
อืม
FC ไว้ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ
แจ้งใคร แม่นสิได้งดเฮ็ดคลิปประมาณ 4-5 มื้อ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าคันมีคลิปใดพอได้เด็ดก็สิลงให้
ค่ะ
คือมีผู้เชี่ยวชาญเพิ่นมาว่าถ่ายให้เบิ่งเลขธูปให้แหน่ซั่นว่าธูปให้แหน่ธูปมันหักบ่ซั่น
ค่ะ โอ้เอาเลขธูปมีอยู่เด้ล่ะค่ะว่างั้น
เลขธูป
เดี๋ยวอันเบิกทรัพย์
ก็
อายุ
ย่างไปเบิ่งให้
อายุปลอมเท่าไหร่นะ
657
ฮะ
657
อายุปลอม
657
อายุปลอมคือ84ปี
84
เลขธูป657
บ้านเลขที่
ที่ 621/4
นี่ได้บ้านเลขที่เพิ่น
เอาให้ละเอียดเลย
โอ้พ่อไหวกะอยู่ลำบากอยู่เด้อเนาะ
ลำบากอยู่
หลังคากะแม่นหัวเบิดแล้วบ่
หลังคาหัวแต่ว่าข้างหน้านี่ปลวกมันกินพวก
ธูป
อื
ไอ้คือพวกอย่างมันต่างๆมันสิสุดขาดไว้แล้ว
ม
ครับธูปอะไรนะพ่อ
ค่ะ
ธูป
อันนี้บ้านพ่อไหวเนาะบ่เคยมาจักเที่ยได้มาเห็น
657
ความฝัน
เพิ่นอยู่ผู้เดียวค่ะ
ความฝันก็ 584ซึ่งตรงกับหลายสิ่งหลายอย่าง584นี่ทะเบียนรถเจ้าของเบอร์โทรพ่อแปะเลขท้าย584คือกันตรงกับความฝัน
ค่ะ
เยอะไปไหมนี่แหละเอา
ตรงกับความฝันพอดี
ค่ะเอา
สามอย่าง
ที่ชอบแล้วพ่อ
ที่ชอบที่สุดก็เป็นเลขผู้เชี่ยวชาญบอก
อะไร
19
อืม
มันคือบ่มีอยู่นี่ปัจจุบันนี้คือธูปมันบ่หักครับ
แมนเอาวงกลม
ธู
อืม
ให้เลย
ปมันบ่หัก
นี่แหละวงกลมให้เลยเอา
ธูปบ่หักแล้วก็
ค่ะเอา
อั
มื้อนี้
นนี้บ่ได้บอกนั่นนะครับบอกไปตามความจริง
อืม อืมค่ะคือ
ครับ
แต่ว่าคัน FC มักก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ว่า ค่ะอันนี้ก็บ่ได้ตั้งใจมาเอาเลขนำพ่อไหวหรอกค่ะคือว่ามาแสดง
มาเยี่ยม
แสดงความเสียใจ
ความเสียใจนำพ่อไหว
แมน
ครับ
ค่ะก็เทิงมางานศพพ่อของพ่อไหวนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิด FC อยากมาก็มาได้
มาได้ครับ
ครับ
ค่ะมาได้โทรหาพ่อไหวก็ได้ถ้ามาบ่ถูกเนาะ
ครับ
แม่นครับ
พิกัดอยู่วัดธรรมเสนานี่ล่ะหลังวัดนี่ล่ะค่ะ
ครับเพราะว่าวันเสาร์เป็นมื้อสุดท้ายมื้อฌาปนกิจ
ครับ
วันเสาร์
อืมค่ะ
เราก็จะมาถ่ายให้ FC ดู
มา
ครับ
ว่าพอไหว
ที่
ไม่มีเวลาว่างครับ
ใช่ครับใช่ครับคือห่างหายไปนี่ไม่ใช่หายไปไหนคือ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มีธุระอันจำเป็นที่สุด
ค่ะคือเพิ่นก็เป็น
ครับ
ก็
งานสีดำเนาะค่ะงานเศร้าโศกค่ะ
แม่นก็บ่อยากลงให้ FC เห็น
ครับ
ค่ะ
ก็เฮาก็เพียงแต่บอกคร่าวๆไป
ส่วนแนวอื่นก็พิจารณาเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้มาตามตัวเลขมาแสดงความเสียใจนำพ่อไหวโดยเฉพาะเนาะ
ครับ
แม่น
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เว้าให้ฟังค่ะ
เป็นคร่าวๆไปก่อนเนาะ
มื้อนี้ก็เสียใจนำพ่อไหวหลายๆเด้อค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิจากไปกะทันหันเนาะ
ขอบคุณหลายๆแม่น
เพิ่นป่วยบ่ค่ะพ่อ
เพิ่นเกิดอุบัติเหตุ
โอ้เกิดอุบัติเหตุ
ร ถชน
แต่ว่าคุณพ่อนี่แข็งแรงดี
แข็งแรงบ่เคยเข้าโรงพยาบาลจักเที่ย
89 ปีก็ยังแข็งแรงเนาะ
ป๊าด 89 ปี
บ่เคยเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล2 ครั้งเกิดจากอุบัติเหตุทั้ง2 ครั้ง
บ่ป่วยจักเทื่อ
บ่ป่วยจักเทื่อ
โอ้ คุณพ่อแสดงว่าขยันหาเงินคักเนาะค่ะเนาะ
ขยัน บ่ให้ลูกลำบาก ลำบากทีเดียวก็จบ
ค่ะ เอาแสดงความเสียใจนำพ่อไหวนำเด้อค่ะ
ครับ
จั่งใดกะแล้วจั่งค่อยไปร่วมงานกันเนาะค่ะ ครับ พาเอฟซี
เสร็จมาภารกิจเรียบร้อยแล้วก็ค่อย
พูดคุยเยี่ยมยามค่ะ ค่ะ เอาขอบคุณพ่อไหวค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ